วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวแผ่นเสียงอะตอมชนกันต์ในอัลบั้ม Cyantist อัลบั้มที่มีแต่เพลงฮิตแทบทุกเพลงที่ใครก็อยากฟังนะครับ โดยแผ่นนี้เนี่ยทำออกมาแล้วเป็นครั้งที่ สาม ผลิตที่ ยู เอส เอ ด้วยรับประกันคุณภาพเสียงแบบจัดเต็มเลยนะครับ เปิดข้างในนะครับผมก็จะมีรูปของอะตอมในช่วงเวลาต่างๆนะครับตั้งแต่วัยเด็กจนถึงเข้าวงการเลยนะครับแล้วก็จะมีชื่อเพลงแล้วก็เนื้อเพลงไว้ร้องตามกันด้วยนะฮะหยิบแผ่นออกมานะครับซึ่งแผ่นรอบนี้เนี่ยเป็นสีฟ้าบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงทางของฝุ่นดูสิว่าจะเพราะขนาดไหนไปฟังกันครับ
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้